มีหลาย ๆ สัญญาณนะคะ ที่จะบอกได้ว่าธุรกิจของคุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีที่ปรึกษาแล้วค่ะ อย่างแรกก็คือไม่มี business plan นะคะ ต้องมีเป็นลายลักษณ์อักษรเอาไว้ค่ะหรือที่เรียกว่า BMC Business Model Canvas นั่นเองค่ะ อย่างที่สองก็คือไม่มีศีลธรรมค่ะ low moral ข้อ 3 ก็คือมีต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ ข้อ 4 ก็คือมีการขาดแคลนเงินทุนหมุนเวียนค่ะ ข้อต่อไปก็คือมีการ delay หรือว่ามีการ late สำหรับในการส่งสินค้านะคะ ข้อต่อไปก็คือขาด Market Position นะ ข้อต่อไปก็คือ overwork staff staff ทำงานหนักเกินไป ข้อต่อไปก็คือ excessive ก็คือมีการทำงานที่มากเกินอย่างไม่มีเป้าหมาย ข้อต่อไปก็คือมีการขาดแคลน supply วัตถุดิบที่ต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ต่อไปก็คือขาด information ในเรื่องของการแข่งขันหรือว่าตลาดที่ธุรกิจของคุณอยู่นั่นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปดีๆ แบบนี้ติดตาม Morgay ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ในเรื่องราวของที่ปรึกษาธุรกิจมืออาชีพไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ